สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเพชรสารัตน์นะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งผลิตนะครับ เป็นต้นกำเนิดของน้ำปลาร้าหม่ำแซบนะครับ แล้วก็เป็นพวกน้ำจิ้มแจ่วอะไรต่างๆในแบรนด์ของหม่ำแซบของพี่หม่ำเองนะครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือท่านประธานใหญ่ของเรานะครับ พี่หม่ำยังไม่เคยมาเหยียบที่นี่เลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ตอนแรกก็จะมานะรอบนั้นนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นไปช่วยลูกช่วยเมียก่อนที่เชียงรายน้ำท่วมตอนนั้นก็นัดกันแล้วก็ไม่ได้มาก็ไปเชียงรายก่อน
ครับ ถ้าโรงงานมันอยู่ที่เชียงรายมันจะง่ายกว่านี้ครับทีนี้มันไกลมากตรงนี้
วันนี้ผมก็อยู่กับพี่หม่ำแล้วก็นี่คุณโป๊นะครับ
ครับ
ตัวแทนจาก
ครับ
Loxley มหาชนนะครับ เป็น หุ้นส่วนของเราที่โรงงานตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันครับ
ตอนนี้ก็เราใส่ชุดป้องกันแล้วนะคุณโป๊ะเข้าไปก่อนแล้วนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งวิปัสสนากันนะครับไป
ใช่ครับ ตาม ถูกสุขลักษณะนะครับเดี๋ยวเข้าไป ตรงนี้เป็นกระบวนการ แรกนะครับ ก็คือพอเราได้ปลาหมักมาแล้วนะครับ ก็คือเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการการต้มแยกกากนะครับ นั่นคือหมายถึงว่าต้มน้ำสต๊อกนะครับ เพื่อที่จะไปเอาน้ำสต๊อกเนี่ยไปเก็บในแท้งอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่ 2 ก็คือเป็นการต้มฆ่าเชื้อ พอต้มแยกกากเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ feed ตัวน้ำต้มหรือเขาเรียกว่าน้ำสต๊อกนะครับ ไปเก็บที่แท้งอีกทีหนึ่ง นี่ขั้นตอน ที่2นะครับก็คือไอ้ตัวนี้เราก็เอาน้ำสต๊อกนะฮะที่เราต้มแยกกากไว้เรียบร้อยนะครับ
ให้ได้อุณหภูมิ
ใช่ครับแล้วก็มาต้มฆ่าเชื้อนะฮะแล้วก็ต้มปรุงอยู่ที่นี่เลยครับพอเราต้มปรุงฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยครับก็จะผ่านระบบ cooling นะครับก็คือเป็นการลดอุณหภูมิของน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็จะเอาไปเก็บที่หม้อพักอีกทีหนึ่งนะครับเก็บที่หม้อพักเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
feed น้ำต้มฆ่าเชื้อหรือว่าต้มปรุงแล้วเนี่ยไปรอบรรจุขวดในฝั่งตรงข้าม
อ๋อนี่มาบรรจุมาแล้วเอามาลงกล่อง
ใช่ครับมาลงกล่องอีกทีหนึ่ง
พร้อมที่จะแพ็คส่งเลย
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นครับก็กำลังเรียงลงกล่องนะครับ นี่ก็ฝั่งนี้ก็จะเรียงส่งไปบรรจุกล่อง
ครับ
ครับอันนี้ก็ทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดครับ
ใช่ครับเช็คอีกทีหนึ่งครับ เพราะบางครั้งเวลาเราเดินรอบเร็วปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีปลาร้าน้ำปลาร้าหกออกมาตรงคอขวดครับ
อืม ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็น5 กิโลนะครับ5 กิโลที่ส่ง CP นะครับคนที่ทานพวกน้ำยาขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยาป่าที่อยู่ในเซเว่นนะครับก็จะเป็นขวดนี้นะฮะที่ขายในเซเว่นอยู่ตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่จริงๆแล้วขั้นตอนแรกอยู่ตรงนี้จริงๆนะฮะจุด
อ่า
เริ่มต้นนะครับก็คือตรงนี้เป็นโรงหมักนะครับ
อืม
ก็เรารับปลามาก็คือข้างนอกก็จะเห็นว่าเป็นห้องเย็นนะครับ
ก็มาหมักใส่ถังเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็มาหมักใส่ถังตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวให้น้องอันเป็นคนที่อธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนเราจะเริ่มหมักยังไงแบบไหนนะครับ
อืม
สวัสดีค่ะ หลังจาก ขั้นตอนแรกที่รับปลามาเราจะทำความสะอาดก่อนนะคะ ตามขั้นตอนคือล้างอย่างสะอาด 3 ครั้งค่ะ แล้วก็จะมาชั่งเกลือ แล้วก็หมักตามน้ำหนักในแต่ละถังค่ะ อายุการหมัก 3-8 เดือนขึ้นไปถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ ก็จะมีพาเลตเกลือแล้วก็ปลาที่หมักไว้อะค่ะ
ครับ ต้อง3 เดือนถึง8 เดือน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ อันนี้เสร็จแล้วอันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายแล้วเตรียมขนส่งนะฮะ
อันนี้สุดท้ายแล้ว เอาขึ้นรถเลย นี่นู่นเต็มเลยนะตรงนู้นครับเข้าไปดูใกล้ๆเลยนู่นมานี่เลยครับอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วส่งแล้ว ทั้งดีวัวทั้ง น้ำจิ้มแจ่วพร้อมส่ง
เอาละครับและนี่คือผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะครับผลิตภัณฑ์หม่ำแซ่บไม่ว่าจะเป็นปลาร้านะครับแล้วก็หลายๆผลิตภัณฑ์ภายใต้โลโก้ของหม่ำแซ่บนะครับพร้อมแล้วที่จะส่งความนัวทั่วประเทศนะครับให้กับทุกๆคนได้ลิ้มลองความอร่อยนะครับแต่อย่าลืมนะครับหาซื้อได้นะครับตามร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็น Modern Trade แล้วก็ตามร้านค้าส่งตามต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศเลยยังไงฝากด้วยครับ
ครับ นัวชัวร์ ทั่วประเทศครับ